ครับ เดินเข้าหาครับ ทั้งข่าวทั้งทางด้านของเด่นระโนดนี่ต่างแบบว่าไม่มีใครถอยนะฮะเข้าหากันมีหมัดเจอเตะสวนครับ มุมแดงเด่นระโนดน้ำเงินข่าวเตะมา เด่นระโนดเดินเข้าหาขาวเตะเตะคืนไปแหมปลายเท้านิดนึง โดนไม่เต็มข้อนะฮะเมื่อสักครู่ เตะครับเตะสูงเด่นระโนด หมัดซ้ายจากขาวแหมน้ำกระจายเหมือนกัน รักษาระยะไว้ครับเตะลำตัวครับเด่นระโนดขาวหมัดเจอเตะมาครับแหมหมัดขวาไม่ถึงครับขาว ขาวเข้าไปขาวพยายามจะเตะขาทีลำตัวครับขาวถีบซ้ายลำตัวเข้าไปหมัดฉากลงมาครับเด่นระโนด เด่นระโนดเดินเข้าหา รักษาระยะไว้นะเตะสูงไปเด่นระโนด หมัดตามด้วยเตะครับเด่นระโนด หมัดซ้ายแต่เดินเตะซ้ายเตะซ้ายขึ้นมาขาว รักษาระยะไว้นะฮะเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมถอยนะครับจังหวะนี้ เตะซ้ายสูงครับเด่นระโนด ขาวก็พยายามจะหาช่อง หยับซ้ายไม่ถึงฮะเด่นระโนด ขาวว่ายังไง เด่นระโนดเตะซ้ายสูง ขาวยังคนเดินเข้าหามาซ้ายขวาเด่นระโนด ขาวยังหาจังหวะไม่เจอ เดินเข้าไปครับขาวเด่นระโนดก็แหมยึกยักอยู่ฮะ หาจังหวะเหมือนกันครับ ยังไม่พีพรามครับสับขาหลอกครับสับขาหลอกคืนหมัดแหม ทำเอาเด่นระโนดเสียหลักเลยนะฮะเจอหมัดซ้ายขาว หมัดขาวเจอเตะเด่นระโนด ขาวเข้าหาเด่นระโนดก็เข้าหาเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ในระยะโจมตีทั้งคู่นะฮะ กรรมการบอกว่าออกกันมั่งนะครับคือเข้าใกล้กันแล้วนะแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ออกอาวุธนะครับ เข้าใกล้แล้วก็ออกอาวุธเลยนะไม่ต้องรอครับ หมัดซ้ายครับ ตามด้วยเข่าซ้ายหมัดคืนมาครับข่าวข่าวพยายามจะพลิก กรรมการมาห้ามไว้ก่อน เรียกได้ว่าเกาะไว้แน่นดีมากครับเด่นระโนดเด่นระโนดเข่าเข่าแม่ต่อยแม่หลบได้วืดไปนิดนึง ข่าวพยายามเด่นระโนดเข้ามาเตะครับ เตะคืนครับข่าว เดินเข้าหาหมัดซ้ายขวาเข่าเตะคืนไปเด่นระโนด เอาละเอาละเครื่องเริ่มร้อนนะ เด่นระโนดพยายามเข้าทำนะครับข่าวมาลำตัวเจอเข่าเด่นระโนด จังหวะวงในเข่าเข่าคืน พยายามจะไล่แขนแม่โอ้แต่กำลังแขนรู้สึกกำลังแขนเข่าจะได้เปรียบกว่านะเข่าศอก เด่นระโนดเข่า เอาละ เหมือนกำลังแขนนี่กำลังกดของเข่ากล้ามเนื้อจะดีกว่านะครับโอ้เจอหมัดซ้ายถึงกับสุดเอากรรมการยังไม่นับหมัดขวา หมัดซ้าย เตะคืนมาเด่นระโนดหมัดซ้ายเด่นระโนดเข่าเด่นระโนดศอกเข่าเข่าเข่า หมัดเข่าเข่าเด่นระโนดเอาแล้ว แม่เมื่อตะกี้มีเข่าย่อนะเด่นระโนดมีย่อนะครับเข่าเขาจะปิดแก้ได้หรือเปล่าหมัดไม่ถึงเขาพยายามเตะหมัดเตะเด่นระโนดเตะมาเขาต่อยโอ้ ล้มไปแล้วโดนนับครับโดนนับไปแล้ว พยายามลุกขึ้นมาเด่นระโนดพยายามลุกขึ้นมาเวลายังเหลืออยู่ เวลายังเหลืออยู่เอาหมดยกก่อน
End of
กลับเข้าสู่สนามมวยเพชรบัญชาครับนี่คือรายการศึกรวมพลคนสมุยครับมาครับมาดู ภาพช้าๆมันๆจากยกเมื่อสักครู่ยกที่สองฮะ เรียกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้จังหวะเข้าทำครับ แล้วก็ผมอาจจะพูดดังไปเลยไม่ได้ยินเสียงระฆังนะฮะ เราหมดยกไปแล้วนะครับ นี่ฮะเรามาดูกันนะคะแนน
Score point from round two, just one eight ten, just two eight ten, just three eight ten.
เอาละครับแปดต่อสิบนะครับเป็นทางด้านของน้ำเงินขาวได้ไปสามเสียงนะครับ
Round three.
ยกที่สามครับ มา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  จะฟื้นตัวได้หรือยังครับเดี๋ยวนนท์โอ้ยเอาเจอเตะมีเซ เจอเตะซ้ายมีเซเอาละ แม่เขามีเซเหมือนกันนะ เอาละครับใครจะปิดเกมได้ก่อนเข้าศอกเข้าคืนมาศอกคืนไป เข้ามา แม่มีลุ้นมีหวาดเสียวนะ เรียกได้ว่าคู่นี้ครับ ดุเดือดเหลือเกิน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเด่นนรกเข้าไปมาตามด้วยแต่ไม่ถึงครับ มาครับ ข่าวข่าวเดินเข้ามาข่าวพยายามจะเข้าไปทำข่าวต่อยลำตัว เด่นนโนเตะซ้ายสูงอีกทีหนึ่งเตะย้ำจุดเดิมนะจุดที่ทำให้เกิดความได้เปรียบเมื่อสักครู่นี้เตะลำตัวทีไปครับเด่นระโนดเตะซ้ายสูงอีกทีเด่นระโนด ข่าวว่ายังไงข่าวต่อยข่าวพยายามเข้ามาต่อยเจอเด่นระโนดเตะลำตัวออกมา เด่นระโนดเตะขวาสูงเตะขวาสูงอีกทีข่าวเข้าไปพยายามต่อยหมัดซ้ายต่อยคืนมาเอาละจังหวะแรกหมัดหมัดลำตัวข่าวเจอหมัดซ้ายเด่นระโนดเจอเตะลำตัวจากเด่นระโนด ขาวว่ายังไงขาวหมัดซ้ายขวาอ่าเด่นระโนดซ้ายขวาครับขออภัยขาวจะลำตัวขาวลำตัวเด่นระโนดเตะลำตัว เด่นระโนดเดินเข้าไปขาวหมัดลำตัวเด่นระโนดเตะออกมา เอาแล้วหมัดหมัด แม่ต่างคนต่างแบบว่าแบบ อื่นๆกันทั้งคู่นะตอนนี้อื่นๆกันทั้งคู่ ยังเด่นระโนดยังไม่ฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์ขาวก็ยังฟื้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะจังหวะเมื่อสักครู่ เข้าไปหมัดแหม่ฉลับไปไม่โดนเด่นระโนดเดินเข้ามาขาวหมัดซ้ายหมัดขวาเจอสวนคืนหมัดขวาเจอสวนคืนหมัดหมัดซ้ายขวาเอาเด่นระโนดเซขาวว่ายังไงเด่นระโนดเตะขาวพยายามจะสองไม่โดน กอดเอาไว้ครับกอดเอาไว้กรรมการต้องแยกกรรมการอวยพรเขียวกุ้ง เดินเข้าหาขาวขาวเตะขา ขาวหมัดซ้ายเอาเดนโนเซ เดนโนพยายามจะสวนขาวพยายามจะเข้าไปขาวพยายามหาช่อง เตะแลกกัน เดนโนว่าไงขาวหมัดซ้ายขาวหมัดขวาลำตัวแล้วเจอหมัดขวาขาวหมัดตรงเดนโนล้มนอนไปเลยครับโอ้โห
ช่วงกลางยกของยกที่สามนะคะ เป็นข่าวซุปเปอร์โปรสมุย ต่อยเด่นระโนดอบตสาโรจน์ลงไปนอนและกรรมการยุติการชกค่ะ เดี๋ยวรอโค้ชเชประกาศอย่างเป็นทางการบนเวทีค่ะ
Ladies and gentlemen, after your referee stop the fight on round three, we have your winner by way of knockout, Blue Corner, Cloud.